พี่ลินดี้ พี่ลินดี้คุณลินดี้ถ้าเป็นหน้าท้อง หน้าหน้าหน้าท้องที่จากไขมันที่เขาทานอาหารอันนี้เขาต้องช่วยตัวเขาเองคือเขาต้อง save ตัวเขานะคะคือเขาอย่าพึ่งกินอาหารเพิ่มไขมันอย่าพึ่งเพิ่มอาหารไขมันเข้าในตัวเขาหรือว่าเขาจะช่วยออกกำลังกายสะบัดไขมันออกก็ได้แต่ว่าโตโกโก้หรือโตกาแฟเนี่ยค่ะหนึ่งอันดับต้นๆของเขาเลยแหละค่ะ เขาเผาผลาญอาหารไขมันในแต่ละวันในแต่ละมื้อ คืออาหารในแต่ละมื้อที่เขาทานเข้าไปเนี่ยค่ะวันนี้สมมติเขากิน อาหารที่เป็นไขมันเข้าไป ใช่ไหมคะนะ หลังจากที่ร่างกายของเขามันดูดซึมซับอาหารที่เป็นไขมันใช่ไหมคะ มันดูดซึมซับเสร็จส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือที่ร่างกายมันไม่ดูดซึมซับอาหารที่มันร่างกายไม่ต้องการเนี่ย ตัวกาแฟหรือตัวโกโก้เวลาเขาทานเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะช่วยเร่งการเผาผลาญสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการพวกนี้แหละค่ะเขาก็เลยขับถ่ายออกมา กาแฟกับโกโก้มันเร่งมันช่วยเร่งการเผาผลาญ อ่าคนที่อยากลดหุ่นคนที่ไม่ค่อยขี้คนที่ห่วงขี้คนที่กินอะไรแล้วท้องอืดท้องเฟ้อกินเสร็จพุงก็ออกกินเสร็จไม่ขี้ไม่ถ่ายมันก็อ้วนตัวกาแฟกับโกโก้น่ะทานยังไงมันก็ช่วยเร่งการเผาผลาญนั่นแหละค่ะเร่งการเผาผลาญปุ๊บการเร่งการเผาผลาญ ไม่ได้หมายถึง มันจะไปทำโทษทีค่ะการเร่งการเผาผลาญไม่ได้หมายถึงว่าจะเจาะจงเฉพาะคนที่ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าเฉพาะคนที่อยากลดหุ่นคนที่ไม่อยากลดหุ่นก็ทานได้ ลำไส้ของเขามันดีภูมิคุ้มกันลำไส้ของเขาก็ดีลำไส้ของเขาน่ะมันดีแม่นบ่ค่ะภูมิคุ้มกันของเขาก็ดีภูมิคุ้มกันของเขามันดีก็คือลำไส้ใหญ่ของเรามันแข็งแรงลำไส้ใหญ่ก็มันก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาลำไส้ใหญ่มันก็เหมือนเสาอะมันก็เหมือนต้นเสาเขาเนี่ยค่ะ อ่ะ ต้นเสาของเขาในแต่ละวันเสาของเขาบ้านของเขาที่มันอยู่ได้ก็เพราะว่าต้นเสามันแข็งแรงเหมือนกันกับลำไส้ของเราเรากินอาหารลงไปทุกๆวันกินไปทุกวันการเผาผลาญพังการขับถ่ายไม่ดี ก็เพราะการเผาผลาญพังต้นเสามันที่ไปยังไงล่ะมันก็เริ่ม เริ่มโอ้ย การเผาผลาญก็เป็นแบบนั่นแบบนี้เหมือนกันกับลำไส้ใหญ่ไม่แข็งแรงเพราะ การเผาผลาญของคุณมันหยุดการเผาผลาญมันไม่ดีกินอะไรเข้าไปก็อืด มันก็เลยกลายเป็นอาหารคังคังคังเขาก็เลยเป็นคนท้องโตโตโตเออมันโบขี่นะคนโบขี่มันก็เลยอ้วนน่ะนะพี่น้องเอาง่ายๆซะ อ่ะที่นี่ กาแฟกับโกโก้เนี่ยค่ะ เขาไปช่วยเร่งการเผาผลาญพวกเจ้าอยากลดหุ่นพวกเจ้าอยากดูแลหุ่นพวกเจ้าอยากสะบัดไขมันในแต่ละมื้อพวกเจ้าออกพวกเจ้าบ่อยากสะสมไขมันน่ะ ไขมันในอาหารพวกเจ้าบ่อยากสะสมมันน่ะพวกเจ้าทานน่ะมันช่วยพวกเจ้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันช่วยพวกเจ้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฮ็ดให้น้ำหนักของพวกเจ้าลดลดลดลงอันดับที่สองมันเกี่ยวกับเฮาต้อง save ตัวเฮาด้วย อันเนี้ยเรื่องอาหารการกินหลักสำคัญเลยอาหารการกินของเราไม่ใช่เราอยากลดหุ่นแต่ใจเราน่ะชอบกินอยากสวยแต่กินจัง อ่าอยากสวยแต่กินจังเฮาก็ต้อง save ตัวเฮาด้วยนะคะ ถ้าเฮา save ตัวเฮาได้มันก็ลงไวสองเท่า นะ แต่ที่นี่ถ้าเฮา save ตัวเฮาด้วยการออกกำลังกายมันก็ลงไวอีกสามเท่าหุ่น firm จริงไหม ลองดูกาแฟโกโก้มันช่วยคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ลองดูเลยข่อยท้าพิสูจน์เลยไม่ต้องรอวันนั้นไม่ต้องรอวันนี้ ตัดใจจากน้ำตาลออกซะน้ำตาลน่ะคุณกินวันละช้อนคุณกินวันนี้หนึ่งแก้วหนึ่งแก้วน่ะน้ำตาลอยู่ในร่างกายคุณกี่วันยิ่งคนได้ออกกำลังกายกินหนึ่งเดือนสามสิบแก้วอ่ะสมมุติคนที่ติด ขนมหวานต่างๆน่ะกินทุกวันทุกวัน เขากินหนึ่งแก้วน่ะผลประโยชน์หรือว่าประโยชน์ที่เขาได้จากเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลที่มีครีมน่ะเราได้อะไรจากมันถ้าเขาไม่ได้อย่างจากมันเขาลองมาเปลี่ยนเป็นสุขภาพเอาตัวกาแฟกับโกโก้ไปทดไปแทน แล้วคุณจะรู้สึกทำไมกินแล้วน้ำหนักฉันก็ลงสุขภาพฉันก็ดี เอ่อความอ้วนที่เขามีเนี่ยพวกเจ้าจะรู้สึกทำไมไหล่ของฉันโตดคืองัวคือควายหลังมันโตดเนี่ยหลังที่มันโตดโตดเนี่ยอ่าคือควายน้อยเกียบที่ตมเนี่ยอันนี้ข่อยเป็นพวกตาไหล่พวกเจ้ามันสิบ่โตด อันสามสั้นพวกเจ้าเนี่ยมันก็สิบ่มีขี้โผพวกเจ้าที่มันพุงพุงที่กาดพุงที่จากการที่อาหารของเขาเขาบ่เคยถูกเผาผลาญบ่เคยถูกบ่เคยร่างบ่เคยร่างกายของเขาเนี่ยไม่ระบบระบบการเผาผลาญของเขามันพังเพราะระบบการเผาผลาญของเขามาพันกินหน่อยก็บ่ขี่กินหลายก็บ่ขี่สามสี่มื้อค่อยขี่มันขังมันขังเออคือก็คือคนเลี้ยงขี่ขี่โพกระสวดอาทิตย์นี้ก็ออกอาทิตย์ต่อไปก็ออกอาทิตย์ต่อไปก็ออกแต่ถ้าเราแต่ถ้าเขากินอาหารแล้วเขาขับถ่ายทุกวันทานอาหารขับถ่ายทุกวันเนี่ยนี่แหละค่ะประเด็นก็คือประเด็นก็คือเร่งการเผาผลาญเขาสิบ่อ้วน เออและแล้วมันบ่ค่อยหิวจุกจิก